สวัสดีครับ พบกับรายการของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ และวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ 7 นิ้ว ชื่อรุ่นของเขานะครับก็คือ TANZU TZ C 5050 ครับผม เรามาแกะดูข้างในกันเลยครับ แกะกล่องที่แพ็คออกมานะครับ เราก็เจอกับกล่อง packaging แบบนี้เลย สวยงามนะครับ แล้วก็ดีด้วย ตัวนี้เป็น soft case นะครับ เป็นกระเป๋าผ้าสีดำนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ ทันด้านโอ้โหของแถมเพียบเช่นเคยครับ สมชื่อจริงๆและส่วนตรงนี้นะครับ เป็นโฟมกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ด้านในก็เป็นโฟมกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ โอ้โห ของแถมแน่น ๆ ครับ มีคู่มือมาเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานไม่ถูกเลย เป็นคู่มือภาษาอังกฤษอ่านง่ายครับ และตัวนี้ครับเจ้าตัวเลื่อยวงเดือนของเขา นะครับ มีที่ชาร์จมาให้แล้วมาดูกันเลยครับ ครับแล้วก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้มากันก่อนนะครับครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ TZ-C 5050 นะครับที่2นะครับเป็นไกด์นำตัดนะครับ ตัวนี้สำหรับเอาไว้ดูว่าเราจะตัดกว้างเท่าไหร่กี่เซนติเมตรอะไรยังไงนะครับ ที่3นะครับ ประแจ L หรือประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับเปลี่ยนใบนะครับ และตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับ เช่นเคย 21 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ เรามาว่าในเรื่องของงานประกอบนะครับ ตัวนี้สวยงามและดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นสกรีนโลโก้นะครับ มาจากโรงงานเลย ไม่ใช่สติกเกอร์นะ อันนี้เยี่ยมสวยมากๆนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นการ์ดบังใบ จะเลื่อน auto เลยนะครับ เวลาที่เพื่อนๆทำการตัดชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ดีมากๆครับ เป็นเหล็กนะ ไม่ใช่พลาสติกนะฮะ แล้วก็ฐาน ตัวตัดนี่นะครับทำจากเหล็กหนานะครับ ตัวนี้เป็นโลหะหนาเลย ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวัสดุ overall นะครับ โดยรวมนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้โลหะนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ หนาเลยพอสมควรเลยนะครับ ดีนะครับ ป้องกันได้เต็มที่ ตัวเปลี่ยนใบนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ หรือประแจ L ดีนะครับนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องมอเตอร์ตัวนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับทองแดงแบบใหญ่มากเลย ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าพลังต้องแรงอย่างแน่นอนครับ และส่วนตัวนี้นะครับเป็นน็อตปรับเป็นการตั้งองศาใบให้กินเข้าไปตื้นหรือลึกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ใช้มือหมุนเองได้เลย ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรพิเศษเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นตัวตั้ง 45 องศานะครับ ตัวนี้เป็นน็อตหางปลานะก็ปรับง่ายนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้0ถึง45 องศาเลยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ เวลาเราเปลี่ยนใบเนาะตัวนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของวัสดุ material ที่เขาใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติก ABS อย่างดีเลยนะ ตัวนี้มี texture ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกเรียบๆนะ เป็น texture ด้วยนะครับ มีขรุขระเล็กน้อยตัวนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ งานประกอบเนี้ยบเลยนะครับ เท่าที่ผมดู ประกอบสนิทแนบแน่นนะครับ ดีมากๆ แต่จุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือเป็นตัวด้ามจับตรงนี้นะครับ สามารถจับได้2แบบเลยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีที่จับไว้ประคองเครื่องนะครับ จะจับถนัดมากๆเลยนะครับ ตัววัสดุตรงนี้นะครับ เป็นยางนะครับหนึบๆอย่างดีเลยตัวสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นยางอย่างดีหนึบมากครับ ไม่ใส่ถุงมือก็จับถนัด ใส่ถุงมือก็จับถนัดนะครับ ตัวนี้ แล้วตรงนี้ก็มี texture อยู่นะครับ มันเป็นชั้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 นขั้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาทำให้เราจับเนี่ยมันจะไม่ได้ลื่นง่ายนะครับ ตรงสีเขียวทั้งหมดตรงนี้จะเป็นยางหมดเลยนะครับ สวยงาม แล้วก็หนึบใช้งานได้จริงนะครับ จับดีมาก ส่วนสีดำตรงนี้ก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ABS ตัวนี้นะครับ ไม่ได้หนึบนะครับ เป็นพลาสติกตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นตัวสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกหนึบๆทั้งหมดเลย ค่อนข้างดีเลยครับ บางท่านอาจจะใช้งานเลื่อยวงเดือนที่เป็นตัว 5 นิ้วหรือ 5.5 นิ้วแล้วอาจจะไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าจะตัดองศาได้ไม่ลึกพอ เนื่องจากใบ diameter เขาอาจจะกว้างลึกไม่พอนะครับ ตัวนี้สะใจแน่นอนตัดได้ดีมากๆเลยนะครับ วงเดือน 7 นิ้วนี่ถือว่าเป็น standard เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปรับรอบนะครับ จะเป็นแบบว่าใช้รอบเดียวไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของรอบเครื่องกันครับ ว่าแรงแค่ไหนเรามาฟังกันครับ ครับ เรามาลองฟังเสียงกันนะ กด safety ครับ แล้วก็กดไกเลย ตัวนี้มีระบบเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ หมายถึงว่าเราปล่อยไกปุ๊บเนี่ย มันจะหยุดให้เราทันทีเลย ไม่หมุนฟรีนะครับ เห็นไหมครับ หยุดกึกเลย และตัวนี้เป็นใบของแถมที่เขาแถมมาให้นะครับ จาก TANZU นะหนึ่งเลยครับ เป็นใบ 7 นิ้วใบไฟเบอร์นะ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ไว้สำหรับตัดเหล็กได้เลย และตัวนี้เป็นใบตัดปูนครับ 7 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้นะฮะ และตัวนี้เป็นใบตัดกระเบื้องนะครับ และสุดท้ายนะครับ พระเอกของเราเป็นใบเลื่อยวงเดือน ขนาด 7 นิ้ว 40 ฟันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ที่เราจะ test กับใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้ที่เขาแถมมาเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ใบกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็กดตัวล็อกใบที่ต้องเปลี่ยนใบตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ตัวนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมแล้วก็มีแหวนประกับรองไว้หนึ่งตัวนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นแหวนประกบนะครับ นี่ฮะ ในใบเลื่อยนะครับ ก็จะมีทิศทางของลูกศรบอกอยู่นะครับ เราก็มาดูตรงกับเครื่อง เครื่องก็จะแจ้งไว้นะครับ ว่าทิศทางการหมุนของเครื่องไปด้านไหน ด้านนี้คือหมุนเข้าหาตัวผมนะ ใบเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใส่เข้าหาตัวผมเหมือนกันนะครับ ในชุดใบเขาจะมีแหวนประกบด้วยนะครับ เราต้องใส่แหวนตัวนี้ก่อนนะ ไม่งั้นแล้วมันจะหลวมมันจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ พอเราใส่แหวนขึ้นไปมันก็จะประกบสวยงามอย่างนี้เลย เมื่อเราใส่แหวนตรงกับร่องมาแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะลงตัวพอดีจะไม่โยกเยกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวประกบตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ตามด้วยน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้เลยครับ ไขเข้าไปตามเข็มนาฬิกาได้เลยครับ ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นจนน็อตหวานนะ เพราะเวลาเราไขน็อตไปตามเข็มใช่ไหมครับ แต่ตัวเครื่องมันทำงานทวนเข็ม เพราะฉะนั้นมันไม่คลายออกมาง่ายครับ ไม่ต้องกังวล นี่ฮะแล้วก็ใส่ใบเลื่อยวงเดือน 7 นิ้วเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า TANZU ตัว TZC 5050 ตัวนี้นะครับเอาละครับ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ใบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเจ้า TANZU ตัว TZC 5050 ตัวนี้นะครับ จะแรงแค่ไหนกันอันดับแรกครับ Safety First ต้องปลด Safety ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มี speed เดียวนะ โหยเสียงหวานมาก แรงมากครับโอ้ยระบบ soft start ทำงานได้ดีนะ และตัวนี้นะครับ เนื่องจากเป็นเลื่อยวงเดือนขนาด 7 นิ้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีระบบปรับรอบมาให้วุ่นวายนะครับ เราใช้ที่เบอร์เดียวเพียวๆกันไปเลยนะครับ เน้นตัดไม้นะครับ ตัวนี้วงเดือน หรือจะตัดกระเบื้อง ตัดปูนก็ตัดได้นะครับ ตามใบที่เราใช้ หรือจะตัดเหล็กเป็นใบไฟเบอร์ที่เขาแถมมาให้ก็สามารถตัดได้นะครับ แต่จริงๆ วัตถุประสงค์ของเขาจะออกแบบมาให้ตัดไม้เป็นหลักนะครับ จะตัดไม้เล็กไม้ใหญ่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูครับ เพิ่มเติมกับไกด์นำตัดตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ บางคนที่ซื้อไปแล้วอาจจะงงว่ามันใส่ตรงไหนนะครับ มันใส่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ร่องตรงนี้นะฮะ มันก็จะยิงยาวมาถึงฝั่งนี้เลยออกฝั่งนี้แล้วก็จะใช้หางปลาตัวนี้ล็อกไว้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ นี่ครับ โอเค ตัวนี้ถ้าเราใส่เข้าไปสุดใช่ไหมครับ มันจะตรงกับร่องตรงนี้พอดี ตรงนี้ก็คือเป็นร่องของฟันใบเลื่อยที่0 องศาของเรานะครับ ที่จะมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบเลื่อยที่ 45 องศา มันจะลงที่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะตัดไม้ ดึงออกมาสัก 7 เซนนะครับ ก็นับจากตรงนี้ มันจะมีเลข 7 อยู่นะครับ เป็นเหมือนไม้บรรทัดเลยนะฮะ แล้วเราก็มาชนกับร่องตรงนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ล็อกน็อตตรงนี้ครับ ตรงนี้ขอบมันก็จะไปชนกับตัวไม้ของเราครับ ที่เราจะตัดนะชนกับชิ้นงานของเรานะครับ ก็จะนับจากระยะตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะได้ 7 เซนนั่นเองที่จะกว้างตรงนี้นะครับ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันกับเลื่อยวงเดือนไร้สายของ TANZU ตัวนี้นะครับ เป็น 7 นิ้วนะฮะรุ่น TZ-C-5050 ครับผม ผมจะใช้ใบที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ของ TCT นะครับ 7 นิ้วนะครับ ตัวใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด 40 ฟันนะครับ ครับในการทดสอบผมจะใช้กับแบตเตอรี่ 10 เซลล์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็น 4 แอมป์อาวนะครับ ตัวนี้เป็น 3C นะ เดี๋ยวผมจะใช้กับเลื่อยวงเดือนของ TANZU นะครับ TZ-C-5050 ครับผม ขั้นตอนนี้เราใส่แบตเตอรี่ไปแล้วไม่ต้องกลัวไกจะลั่นเองนะครับ เพราะว่ามี safety ล็อกไกอยู่นะครับ ตัวนี้ ยังกดไม่ได้นะครับเนี่ยเราต้องดัน safety ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้จับหัวเครื่องได้นะครับ เวลาใช้งานเราสามารถจับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างถนัดดี ตัวนี้ไม่มีปุ่มปรับความเร็วนะครับ ปรับรอบความเร็วไม่ได้นะครับ ตัวนี้มี safety นะครับ ก็คือระบบเบรกไฟฟ้า นี่นะครับ หยุดกึกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง safety ตอนใบติดด้วยนะครับ หมายถึงว่าเอาชิ้นงานเข้าไปติดในฟันใบเลยว่าดูซิมันจะทำงานหรือไม่ทำงานเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็นไม้สนพาเลทนอกนะครับ ความหนา 45 มิลลิเมตรนะ อันดับแรกนะครับ ผมจะลองดูระบบ safety ของเขาก่อนนะครับ safety ที่ 1 คือมีระบบเบรกไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหมครับ หยุดกึกเลยนะฮะ อันนี้คือ safety ที่ 1 นะครับ ส่วนไกระบบ safety มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็น2 safety ละ safety ที่ 3 ที่ผมอยากจะลองดูให้เพื่อนๆชม และผมก็อยากจะรู้เองเหมือนกันนะครับ ว่าเจ้า TANZU ตัวนี้นะครับ มีระบบ safety อีกตัวหนึ่งหรือไม่ นั่นก็คือเมื่อฟันเลื่อยเราติดที่ชิ้นงานนะครับ เครื่องมันจะทำงานเลยไหม หรือว่ามันจะหยุดให้เรา ถ้ากรณีชิ้นงานเราติดกับฟันเลื่อยแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเครื่องมันทำงานแน่นอนครับ kick back ครับ ถ้าไม่เครื่องคลิกมาหาเรา ถ้าชิ้นงานจับไม่ดีนี่คือก็แบบคนละทิศคนละทางเลยนะครับ อาจจะได้รับการบาดเจ็บได้ผมจะลองดูนะครับ ผมชนชิ้นงานติดเลยนะ ผมจะกดแล้วนะครับ 1 2 กดครับ หยุดครับ ไกผมยังค้างนะ นี่นะครับ ไกยังค้างอยู่นะครับ ไกค้างอยู่ ปล่อยครับ แล้วเดี๋ยวผมกด safety นะ ให้มันทำงานนะครับ ขออีกเที่ยวครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ใบติดชิ้นงานนะครับ ฟันเลื่อยติดชิ้นงานแล้ว ผมกดเดินเครื่องครับ 1 2 นี่ฮะหยุดนะดังกึกเลยนะ ฟังนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ทำงานนะ เยี่ยมไปเลยครับ TANZU ตัวนี้ก็มีระบบ safety ตัวนี้ครับ มาลองดูกันเลยครับเพื่อนๆ ดูซิว่าเจ้า TANZU ตัวนี้มันจะแรงไหมครับ ลองดูครับโอ้แน่นอนครับตัวนี้สุดยอดครับ คมๆเลยนะฮะเพื่อนๆ ตัดดีครับ เร็ว ความแรงของมอเตอร์นี่นะครับ ถือว่าพอเหมาะเลยนะครับกำลังดีนะฮะ ตัดไม้สบายเลยนะครับ โอ้โห มันคมมากจริงๆครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะฮะยังเปลี่ยนใช้งานตัดได้หลากหลายนะครับ และส่วนช่องนี้นะฮะ จะเป็นช่องที่สำหรับขี้เลื่อยออกมานะครับ เราสามารถหาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดตรงนี้แล้วก็ยึดน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เท่าที่สังเกตดูครับ ถ้าเจอไม้หนาอาจจะมีรอบตกสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่มากถือว่าทำงานได้ ตกพอประมาณครับ แต่ว่าไม่ได้ตกเยอะ ถือว่ากำลังเครื่องแรงพอนะครับ ในส่วนนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถตัดที่ 45 องศาได้นะครับ โดยการปรับที่น็อตตัวนี้นะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวท้ายเครื่องอีก 1 ตัวนะฮะ ตัวนี้จะมีบอกไว้นะครับว่าองศา เราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ 45 30 15 นะครับ เรามาลองปรับกันเลยครับ ปรับเสร็จแล้วนะฮะ 45 องศา เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับ ว่าองศาที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ จุดสังเกตนะครับ ตัวนี้ถ้าตัด 45 องศา ไม้ความหนาขนาด 45 มิลลิเมตรจะตัดไม่ขาดนะครับ จะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ เหลืออยู่แค่นิดเดียวเองเนี่ย ตัวนี้ตัดได้ประมาณสัก 42 ถึง 43 มิลนะครับ โดยประมาณก็จะเหลือประมาณมิลถึง 2 มิลถึงจะขาดนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะ โอเค แต่เรื่องความคมความเร็วของรอบมอเตอร์ที่นะครับ เจ้า TANZU ตัวนี้เอาอยู่นะครับ เจอไม้หนาๆ ลากยาวๆ อาจจะมีรอบตกบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ตกเยอะ เป็นธรรมดาทั่วไปของเลื่อยวงเดือนนะครับ ที่จะมีรอบตกได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังตัดแรงเอาอยู่ครับ น้ำหนักกำลังดีใบเลื่อยวงเดือน 7 นิ้วที่หาได้ง่ายนะครับ ทางท้องตลาดทั่วไปนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มาค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะถ้าใครหาอยู่ก็แนะนำเลย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือจับตรงนี้ได้สบายนะครับ หัวเครื่องเยี่ยมยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ กับเจ้าเลื่อยวงเดือนไร้สายมอเตอร์ brushless 7 นิ้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ TANZU TZ-C-5050 นะครับ ตัวเปล่าตอนนี้ราคาหาได้ถูกสุดนะครับ ในแพลตฟอร์มออนไลน์จะอยู่ที่ 1,450 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับประสิทธิภาพดีนะฮะเนื่องจากเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ไม่มีแปรงถ่านทนทานกว่ามอเตอร์มีแปรงถ่านมากกว่า 2 เท่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดดีนะครับ แต่จุดสังเกตนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะปรับรอบไม่ได้นะครับ จะเหมาะกับการตัดไม้ ตัดกระเบื้อง ตัดปูนอย่างเงี้ยโอเคครับเพื่อนๆ แต่ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ตัดเหล็กนะครับ เนื่องจากถ้าใช้ตัดเหล็กเนี่ย มันจะต้องปรับรอบได้และต้องเป็นรอบต่ำสุดถึงจะปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับจับถนัดนะครับ แล้วก็มีด้ามตัวนี้นะฮะสามารถกดหัวเครื่องได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะพังหรือมันจะอะไรนะครับ ตัวนี้ถึงจะไม่มีตัวปรับรอบนะครับ แต่ก็ยังสามารถตัดงานไม้ได้ดี และที่สำคัญตัวนี้มี safety ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราเอาใบเลื่อยไปติดกับชิ้นงาน เวลาเรากดไปมันจะตัดทำให้มีความปลอดภัยเป็นอย่างสูงครับ ตัวนี้เยี่ยมยอดมากๆ ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์สั่งซื้อที่ผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมละ TANZU ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ